วันที่ 21 เดือน 3 นะครับ ก็ ประมาณปลายเดือนนะฮะก็ จะสิ้นเดือนละ เดือนหน้าก็ สงกรานต์ละ วันนี้นะครับมา คุยกันเรื่องของคู่ทองนิดหนึ่งนะ ก็คือคู่ทองนะครับ ขึ้นไปที่ทะลุไป 3,000 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือผมเคยให้ราคาไว้อยู่ที่ 3,032 ตอนนี้นะฮะทะลุ ไฮสูงสุดไปที่ ราคานะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ไปที่ราคาเท่าไหร่เนี่ย 54 นะครับ ก็คือไปที่ตัว Resistance 2 นะฮะไม่ทะลุ Resistance 3 นะครับ ก็คือในส่วนของ Indicator ตัวนี้นะครับ เรามาดูข้อมูลนะว่าเวลาเราใช้ Indicator ตัวนี้ มันจะมี จุดเข้าจุดออกนะครับ ในส่วนของเกี่ยวกับ Indicator ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ Time Frame H4 เรามาดูที่ Time Frame H4 ตัว Time Frame H4 นะครับ ก็ยัง ทิศทางที่จะขึ้นไปอยู่ ผมว่ามันน่าจะไปที่ 64 พอทะลุ 64 แล้วนะครับ ก็น่าจะย่อลงมาเดี๋ยวต้องดูอีก รายละเอียดอีก 64 อยู่ที่ประมาณ 64 ต้องย่อลงมาอีกนะฮะอีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ที่ราคา เท่าไหร่ แป๊บหนึ่ง ประมาณ10ประมาณ 3,000 3,000 20 ประมาณ 3,018 จุดแรกนะ ย่อลงมา 3,018 ถ้ามันทะลุไปที่เดิมนะครับที่ประมาณ 3,054 ต้องย่อมาที่ประมาณ 3,000 ประมาณ 18 18 19 1819 ถ้าไม่ถึงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 3,022 นะฮะ นี่คือราคาที่ให้ไว้เนาะใน indicator อยู่ที่ และจุดที่2นะครับจุดที่2ตามฟิโบเนาะ ตัวนี้ลึกนิดหนึ่งครับอยู่ที่ประมาณ 2992 ดูว่าจะลงมาถึงไหม แต่ตรงนี้เป็น time frame ใหญ่ รายละเอียดนะฮะก็จะมี อยู่ที่ประมาณ ข้อมูลตอนเช้าๆนะครับก็จะส่ง ข้อมูลเข้าไป ในห้องแล้วก็ จะอยู่ในช่องนะครับ Money in the Air นะฮะแล้วก็จะมีช่องหนึ่งนะจะเป็นช่องลูกนะครับที่ มีข้อมูลในส่วนของ เกี่ยวกับการไลฟ์สดนะครับ ก็จะพูดคุยเรื่องกราฟนี่แหละส่วนมากนะแล้วก็จะมีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับกราฟทอง แล้วก็คู่เงินด้วย จะเป็นช่อง Trader Hub Channel นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe นะครับ ในช่องทั้งสองช่องด้วยนะครับฝากไว้ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปที่ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ